สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจัวฟาน ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง นะครับ กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆด้วย แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องสำรองไว้ให้ด้วยเนาะเผื่อในช่วงไม่กี่วันนี้อาจจะต้องเอาโทรศัพท์ไปซ่อมผมไม่แน่ใจว่าเวลาเอาไปซ่อมแล้วเนี่ยมันใช้ระยะเวลามากหรือน้อยแค่ไหน บางทีอาจจะต้องลงคลิปในช่องสำรองเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องหลักเนี่ยมันก็เสียหายนะครับ เนื่องจากหล่นนั่นนะครับกรอบแตกเสียหาย จริงๆก็อยากลงในช่องหลักแหละครับ เพราะว่าช่องสำรองเนี่ยยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์ยื่นภาษีนู่นนี่นั่นเนาะก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตประชาสัมพันธ์อีกทีอ่านี้แจ้งไว้ก่อนเนาะเผื่อว่าใช้เวลาซ่อมนานแต่ถ้าใช้เวลาซ่อมไม่นานก็จะดีมากเลยครับ เพราะว่าจะได้ลงในช่องหลักเนาะโอเค ไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเราจัวฟานนะครับ ได้เอาชนะเมิ่งห้าวตง นักบุญสูงสุดและเขานั้นได้ทำลายภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกจนราบเป็นหน้ากลองไม่เหลือแม้แต่ชีวิตใดๆที่สามารถรอดออกมาจากสถานที่แห่งนั้นได้ ทุกคนในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกนั้นต่างก็ต้องจบชีวิตลงอย่างอนาถพวกเขานั้นถูกแผดเผาและได้ตายลงจากโลกนี้ไป ตัดภาพมาที่ในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่เจ็ดนะครับบัดนี้ณห้องโถงอันงดงาม ผู้อาวุโสหกคนนะครับ ซึ่งพวกเขาก็คือเหล่าผู้นำสูงสุดของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ทั้งเจ็ดที่เหลืออยู่หกคน พวกเขาได้มานั่งประชุมหารือต่างๆ และในเวลานี้พวกเขาก็ได้พูดคุยนะครับ เพื่อที่จะปรึกษาและโหวตให้คนที่จะได้ลงไปยังเบื้องล่างเพื่อใช้ในการดูแลปกครองในฝั่งของอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิที่เหลืออยู่ ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะยังไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หก ทั้งสามนะครับ บัดนี้อยู่เบื้องหน้าของเหล่าผู้อาวุโสทั้งหกพวกเขาได้เพียงแต่คุกเข่าด้วยความเคารพและไม่พูดอะไร พวกเขาจ้องมองไปเป็นเวลานานจากนั้น ในเวลานี้ผู้อาวุโสเครายาวคนแรกก็ได้พยักหน้าและพูดขึ้นในทันทีว่า เอาล่ะข้านั้นจะแต่งตั้งให้พวกเจ้า เป็นเป็นคนที่ลงไปปกครองอาณาเขตของอาณาจักรจักรพรรดิที่เหลือ และแน่นอน พวกเจ้านั้นต้องเป็นผู้นำมัน จงปกครองให้ดีอย่าให้เสียชื่อเสียงภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ท้ายสุดแล้ว เจ้าทุกคนนั้นจะต้องลงไปแทนที่สู้เทียนฉวน และดูแลอาณาเขตทั้งหมดเข้าใจไหมข้าหวังว่าพวกเจ้าทุกคนที่อยู่ที่นี่ทั้งสามนั้น จะต้องทำอย่างดีที่สุด และจงหลีกเลี่ยงความผิดพลั้ง และจงหลีกเลี่ยงความผิดพลาดซ้ำซากเหมือนกับไอเด็กสามคนนั่นชายทั้งสามคนนั้นก็ได้ทำหน้าอย่างจริงจังและกอดหมัดจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าแน่นอนผู้อาวุโสโปรดวางใจเรานั้นจะทำสุดความสามารถและจะต้องทำให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นกลับมามีชื่อเสียงและสามารถกู้หน้าสิ่งที่คนเหล่านั้นทำไปอย่างแน่นอนชายชราทั้งหกก็ได้จ้องมองหน้ากันและกันจากนั้นยิ้มด้วยความพึงพอใจแม้ว่าในตอนแรกนะครับที่พวกเขาส่งสู้เทียนฉวนกับคนอื่นๆลงไปทำให้ในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่ในไม่ช้านะครับบัดนี้พวกเขาก็ได้เฟ้นหานะครับและทำการออดิชั่นเพราะว่าในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดลูกนั้นต่างก็รู้กันดีมีสาวกมากมายเราคนที่มีพรสวรรค์รวมไปถึงผู้คนที่มีความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นในความสามารถมันไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับพวกเขาที่ได้เฟ้นหาเหล่าสาวกที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดสามคนมาเพื่อแทนที่พวกเขาทั้งสามฮ่าฮ่าฮ่า ด้วยการโบกมือนะครับบัดนี้ชายชราผมขาวก็ได้หัวเราะและพูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะพวกเจ้าจงกลับไปและเตรียมตัวให้พร้อมภายในเวลาสามวัน รับทราบท่านเจ้าขุนเขาทั้งสามคนนะครับศิษย์ทั้งสามก็ได้ก้มลงจากนั้นค่อยๆก้าวออกจากที่นี่ ชายชราผมขาวนะครับจ้องมองไปที่คนที่เหลือและพูดขึ้นในทันทีว่า ศิษย์สามคนนี้ดูหน่วยก้านดีไม่หยิ่งยโสและไม่ใจร้อนดูเหมือนว่าจะมีประโยชน์อย่างแน่นอนน่าจะมากเกินพอที่จะไว้ใจให้ดูแลและครอบครองปกครองอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิเบื้องล่างได้ใช่แล้วข้าก็เห็นด้วยใช่แล้วนั่นสินะอืม เฮ้อข้าก็ว่างั้นคนที่เหลือทั้งหมดนะครับต่างก็พยักหน้าและลงมติเป็นเอกฉันท์ อย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้จู่ๆหลังจากพูดคุยเรื่องของตัวแทนที่จะส่งลงไปยังอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิจบชายชราคนหนึ่งก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยและพูดขึ้นในทันใดว่าเออแล้วทำไมข้านั้นยังไม่เห็นในฝั่งของผู้อาวุโสเมิ่งห้าวตงเลยล่ะเขานั้นลงไปยัง เขานั้นลงไปเบื้องล่างและตามหาคนตามหาเบาะแสของตัวเองเมื่อเร็วๆนี้ท้ายสุดแล้วเขาหายไปและไม่ได้แจ้งข่าวใดๆกับพวกเราเลยมันไม่น่าแปลกไปหน่อยงั้นเหรอดวงตาของทุกคนรีลงนะครับจากนั้นก็มองหน้ากันและกันและลังเลว่าในฝั่งของเมืองห้าวตรงนั้นไปอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอยู่อย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้ชายชราคอขาวก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้ไม่เอาหน้า ไม่ต้องคิดมากหรอกมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกบางทีเมืองห่าวตรงนั้นเขาอาจจะกำลังสั่งสอนและดุด่าไอเด็กสามคนที่เราส่งลงไปก็เป็นได้ หนำซ้ำข้าคิดว่าเขานั้นคงกำลังแก้ไขความโกลาหลที่เกิดขึ้นอยู่ในอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิณตอนนี้ท้ายสุดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือพวกมันคงจะกำจัดความชั่วร้ายเจตนารมณ์ที่น่าสะพรึงกลัวของตระกูลหลัวก็เป็นได้ เช่นนั้นมันควรที่จะต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะผู้อาวุโสเมืองฮาวตงนะเขาทรงพลังและแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงเขาเขานะไม่เป็นอะไรหรอกเออนั่นสินะมันก็จริงทุกคนต่างก็พยักหน้าเห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของเมืองฮาวตงทว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้นั้นจู่ๆมีเสียงหนึ่งดังขึ้น เออรายงานรายงานผู้อาวุโสเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ในเวลานี้นะครับก็ได้มีเด็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามารายงานพร้อมกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยความขมขื่นในฝั่งของผู้อาวุโสก็ได้ถามขึ้นในทันทีว่าเฮ้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเข้ามาพละการขนาดนี้ทำไมถึงต้องรีบเข้ามารายงานด่วนขนาดนั้นเออท่านเจ้าขุนเขาทั้งหมดตอนนี้ไม่ดีแล้วมันเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นเกือบที่จะสะดุดล้มนะครับชายหนุ่มที่มีหน้าตาหล่อเหลา ซึ่งน่าจะอยู่ในขั้นของราชันวิญญาณที่เป็นผู้ที่รับหน้าที่ส่งสารเขานั้นก็ค่อยๆก้มลงมานะครับจากนั้นคลานกับพื้นและยืนบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะรายงานบางสิ่งเจ้าขุนเขาทั้งหมดนะครับที่อยู่ที่นี่หกคนอดไม่ได้ที่จะสงสัยและพูดพร้อมกันในทันทีว่าหมายความว่ายังไงมีอะไรจงว่ามา เขานะครับผู้รายงานไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่าเออวุ่นวายผกผันโลกกลับตาลปัตรเฮ้สิ่งที่เจ้าพูดหมายถึงอะไรอาวุโสผู้นี้ไม่เข้าใจจงชี้แจงให้ชายชราฟังอย่างละเอียดเออ ตอนนี้ผู้คนในอาณาจักรอาณา ผู้คนในอาณาจักรอาณาเขตจักรพรรดิทั้งหมดนั้นได้ได้เกิดความวุ่นวายและกลับตาลปัตรด้วยใบหน้าที่บูดบึ้งนะครับใบหน้าของชายผู้รายงานนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาพูดขึ้นในทันทีว่าเออในฝั่งของสาวกสามคนตัวแทนจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่นำโดยสู้เทียนฉวนนั้นเขาถูกสังหารโดยตระกูลหลัวและที่สำคัญบัดนี้ศีรษะของเขานั้นยังถูกเสียบแขวนประจานอยู่ที่หน้าทางเข้าประตูตระกูลหลัวพวกเขานั้นยังเป่าประกาศและส่งใบประกาศไปทั่วทั้งอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิทั้งแปด ว่าตัวเองนั้นจะโค่นล้มและแทนที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งหก ที่เหลืออยู่ เฮ้อะไรนะก็โทษทีนะครับ ตระกูลหลัวก็ได้พูดว่าพวกเขานั้นจะ ทำลายและแทนที่ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ด โดยไม่รอให้คำพูดพูดจบนะครับบัดนี้ชายชราทั้งหกที่อยู่ที่นี่ตกใจและชายชราที่มีหนวดเคราเขาก็ได้ส่ายคิ้วอย่างรุนแรงจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าบ้า มันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้ยังไงเขานั้นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะครับโมโหเป็นอย่างมาก มันไม่สมเหตุสมผลเลยตระกูลหลัวไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงงั้นเหรอไม่รู้หรือว่าท้องฟ้ากับผืนแผ่นดินนั้นแตกต่างกันขนาดไหนและแม้แต่สาวกของภูเขาศักดิ์สิทธิ์มันยังกล้าที่จะเข่นฆ่ามันไม่รู้หรือว่าหากทำเช่นนั้นจะมีอะไรตามมาดูเหมือนว่ามันจะไม่หวาดกลัวความตายมาเถอะเช่นนั้นเราจะลงทัณฑ์พวกมันส่งผู้อาวุโสสักสองสามคนจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราไปจัดการตระกูลหลัวเลยและลบล้างมันให้หมดสิ้น ปล่อยให้ผู้คนในอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิทั้งหมดนั้นเห็นและจงตระหนักรู้ว่าหากใครผู้ใดมันผู้นั้นหรือใครก็ตามที่บังอาจเป็นศัตรูกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ด สิ่งที่พวกมันจะได้รับนั่นก็คือความตายจะเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูใบหน้าของเขาสั่นนะครับสาวกที่มารายงานเมื่อได้รับคำสั่งนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเขานั้นแทบจะร้องไห้ออกมาและครวญครางเขาไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆผู้อาวุโสอดไม่ได้จะตะโกนด้วยความโกรธเฮ้เจ้ายังทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ไปทำตามคำสั่งของข้าอย่างเร็วล่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้ ในสั่งของผู้รายงานก็ส่ายหัวและพูดขึ้นในทันทีว่าเออผู้อาวุโสด้วยความเคารพข้าคิดว่าหากเราส่งผู้อาวุโสไปไม่กี่คนนั้นอาจจะไม่เพียงพอเนื่องจากตระกูลหลัวในเวลานี้ข้าคิดว่าอย่างน้อยๆเราควรจะรวบรวมขุมกำลังทั้งหมดของภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะเข้าร่วมและจัดการเรื่องนี้อย่างละเอียดเฮ้อะไรนะบัดนี้ผู้อาวุโสทั้งหมดนะครับเกือบที่จะพูดพร้อมกันทำไมทำไมเจ้าถึงกล้าพูดเช่นนี้นี่เจ้าให้เครดิตและยกยอตระกูลหลัวมากมายขนาดนั้นเจ้ากำลังจะบอกข้าว่าผู้อาวุโสของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในขั้นนักบุญของเราไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะสามารถทำความสะอาดและกวาดล้างพวกเขาตระกูลหลวงงั้นเหรอชายชรารู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก ในเวลานี้นะครับเคราของพวกเขาอดไม่ได้เจียสันผู้อาวุโสที่มีหนวดเขาเขาก็ได้จ้องมาที่ด้านล่างอย่างดุเดือดมองไปที่ศิษย์คนนั้นและพูดขึ้นในทันทีว่าเจ้าเจ้าเป็นลูกศิษย์ของ ผู้ใดทำไมเจ้านั้นอาจหาญและกล้าแม้แต่จะขัดคำสั่งข้า ท้ายสุดแล้ว เจ้านั้นเจ้านั้นกล้าดีมากแม้แต่คำสั่งของปรมาจารย์ผู้ทรงพลังที่สุดแม้แต่คำสั่งของข้าเจ้าขุนเขาเจ้ายังเจ้ายังกล้าที่จะพูดเรื่องไร้สาระและแนะนำอะไรเช่นนี้ มุมปากของเขานะครับเต็มไปด้วยความขมขื่นชายคนนั้นก็โค้งคำนับและพูดขึ้นในทันทีว่าเออศิษย์มิกาท่านเจ้าขุนเขาแต่ว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ข้านั้นยังไม่ได้บอก หากข้าพูดถึงหากข้าพูดสิ่งนี้จบ ถึงตอนนั้นยังไม่สายเกินไปที่ท่านผู้อาวุโสนั้นจะตัดสินใจ พูดมา เออเออเออภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หก หายไปแล้วเห ร่างกายสั่นเทานะครับผู้อาวุโสทั้งหกคนที่อยู่ที่นี่นั้นต่างก็ตกตะลึงพวกเขาหยุดนิ่งดวงตาของพวกเขานั้นจับจ้องเขานั้นแข็งทื่อ เต็มไปด้วยใบหน้าแห่งความไม่เชื่อชายชราที่มีเขาขาวที่เขานิ่งไปเป็นเวลายี่สิบนาทีก่อนที่ในที่สุดเขาจะเริ่มส่งเสียงอีกครั้ง เจ้าเจ้าเพิ่งพูดว่าอะไรนะ ด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นในใจนะครับชายคนนั้นก็ยังคงยืนยันเรื่องนี้พูดซ้ำแบบเดิมอีกครั้งในที่สุดเหล่าชายชราต่างก็ได้แต่เกาเส้นผมและตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าพวกเขาไม่อยากที่จะเชื่อเลยได้แต่เดินไปมาเพื่อครุ่นคิด เอ่ยมันเป็นไปได้อย่างไรกันในเวลานี้นะครับลูกศิษย์เขาก็ไม่รอช้าพยายามที่จะอธิบายต่อ สิ่งนี้เป็นข่าวลือหรือไม่ไม่ครับท่านผู้อาวุโส ข้านั้น หวังว่าข่าวนี้จะเป็นเท็จในตอนแรกด้วยเหตุผลนี้ข้าจึงได้ส่งคนไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกเพื่อตรวจสอบมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ปรากฏนั่นก็คือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกถูกทำลายอย่างราบคาบจริงๆยอดเขาทั้งหมดนั้นไม่เหลืออะไรเลยทุกอย่างราบเป็นหน้ากองและทั่วทั้งอาณาเขตของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกนั้นเต็มไปด้วยเปลวเพลิงสีทองแปลกๆที่มันนั้นไม่ยอมดับมันนั้นทอดยาวไปเป็นเวมันนั้นทอดยาวไปเป็นระยะทางยาวนับหมื่นไมล์และยังคงแผดเผาเผาผลาญทุกอย่างอยู่คาดว่าเปลวเพลิงนี้อย่างน้อยๆน่าจะมอดไหม้มาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วมันนั้นได้เผาผลาญทุกอย่างถ้าหากผู้อาวุโสหรือท่านเจ้าขุนเขาผู้ใดไม่เชื่อ ท่านก็สามารถไปดูด้วยตาของตัวเองได้เลย ไอ้บ้าเอ้ยเขานั้นนะครับบัดนี้ก็ได้ตกตะลึงและนั่งอยู่บนเก้าอี้จากนั้นตบไปที่ สันเก้าอี้ของตัวเองอย่างรุนแรงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและความสับสน เนื่องจากเห็นได้ชัดเลยว่าสาวกคนนี้นั้นพูดได้ดีและเขานั้นมีเหตุผลรวมไปถึงหลักฐานเกี่ยวกับการที่ตัวเองได้ส่งคนไปยืนยันตรวจสอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเช่นนั้นมันก็พิสูจน์ให้เห็นได้แล้วว่าสิ่งนี้นั้นเป็นความจริงแต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังยากที่จะเชื่อเหลือเกินมันเป็นไปได้ยังไงที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นจะถูกทำลายหายไป ในเวลานี้นะครับชายชราทุกคนต่างก็จมอยู่ภายใต้ความขมขื่นและในเวลาเดียวกันในหัวใจของพวกเขาก็เริ่มมีความกัดกินที่มีความหวาดกลัวที่ได้เริ่มเข้ามากัดกินแทนที่ในเมื่อภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกสามารถถูกทำลงทำลายลงได้อย่างง่ายดายขนาดนั้นแล้วต่อไปมันจะมีอะไรยืนยันเล่าว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกอื่นๆจะไม่เป็นเช่นนั้นด้วยเมื่อนึกถึงสิ่งนี้นะครับพวกเขาอดไม่ได้ที่จะ นึกถึงเรื่องราวที่ได้เล่า ขานกันมาจากบรรพบรรพบุรุษรวมไปถึงช่วงชีวิตของตัวเองที่เคยใช้มาเป็นเวลานาน ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นั้น เปรียบดุจดังสถานที่ที่เป็นพระเจ้าในหมู่มนุษย์เป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเขาร่างกายของพวกเขานั้นนะครับสั่นโดยไม่ได้ตั้งใจพวกเขาพยายามควบคุมมันแต่ไม่ได้ผลนี่เป็นความกลัวที่แท้จริงที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจใครใครเป็นคนทำเจ้ารู้หรือเปล่า ในฝั่งของสาวกก็ไม่รอช้านะครับพูดขึ้นในทันทีว่าเออ มีอะไรจงบอกมาด้วยพลังของอีกฝ่ายที่ทรงพลังมากขนาดนี้มันนั้นน่าจะค้นหาได้หรือไม่ เมื่อได้ยินเสียงนะครับในฝั่งของผู้คนต่างก็จ้องมองรอชำเลืองเพื่อที่จะฟังคำตอบทว่าอย่างไรก็ตามนะครับใบหน้าของศิษย์นั้นได้แต่เต็มไปด้วยความขมขื่นและหมอบเพื่อที่จะพูดอย่างเงียบๆว่าเออเออเออท่านปรมาจารย์ท่านเจ้าขุนเขาทุกท่านเรื่องนี้นั้นจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องตรวจสอบเลยเนื่องจากเพิ่งมีคนออกแถลงการและยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ที่ลงมือทำแล้ว ใคร เสียงนั้นนะครับดังมาพร้อมกันบัดนี้ในเวลาเดียวกันผู้คนทั้งหกเหล่าผู้อาวุโสต่างก็โห่ร้องพร้อมกันในทันทีทุกคนนั้นเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นเอ่อคนที่ทำนั้นก็คือ คนจากอาณาเขตอาณาจักรแห่งจักรพรรดิตะตะตระกูลหลัวเฮ้อะไรนะบัดนี้นะครับเจ้าขุนเขาทั้งหมดเขานั้นอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง เนื่องจากแหล่งข่าวนี้นั้นรายงานมาจากสาวกคนนี้ซึ่งเขานั้นก็ได้สืบเสาะและชัดเจนมาอย่างดีนำซ้ำในตอนแรกนะครับตระกูลหลัวตระกูลหลัวนี่มันช่างกล้าดีเหลือเกินที่ บังอาจจะเล่นงานภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หก ในขณะที่เหล่าผู้อาวุโสเจ้าขุนเขาที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับต่างก็เต็มไปด้วยความสับสนความโกรธเกรี้ยวและแน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือความหวาดกลัวในฝั่งของชายหนุ่มผู้เป็นทหารยามรายงานเขาไม่รอช้าพูดต่อในทันทีว่าเออท่านเจ้าขุนเขา ในตอนแรกนั้น คนแรกเลยที่พูดคุยรวมไปถึงป่าวประกาศเผยแพร่ข้อมูลนี้นั่นก็คือตระกูลหลัวข้าได้ยินมาว่าท่านหลอดเมิ่งเสี่ยวเฟิงเจ้าขุนเขาแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกนั้นได้ไปยังตระกูลหลัวและพาคนของตระกูลหลัวโดยมีผู้นำตระกูลหลัวอย่างลั่วหยุนไห่ไปคุมขังที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ด้วยเหตุผลนี้แน่นอนในฝั่งของพ่อบ้านผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลหลัวอย่างจัวฟานเขานั้นได้ไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกและได้ทำมันสำเร็จไม่เพียงแต่ช่วยเหลือ ผู้ที่เป็นผู้นำตระกูลหลัวเท่านั้นแต่เขาเขาจัวฟานยังทำลายภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกทั้งหมดด้วย เมื่อพูดถึงสิ่งนี้นะครับ ชายคนนั้นนะครับราวกับ ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยตาของเขาเองดวงตาของเขาเปล่งประกายไปด้วยความกลัวเขานั้นกลืนน้ำลาย และแน่นอนเมื่อตระกูลหลัวนั้นได้ประกาศสงครามกับเราในครั้งแรกไม่มีผู้ใดเลยที่จริงจังแน่นอนเพราะว่าขุมกำลังของตระกูลหลัวนั้นมันเล็กน้อยเหลือเกิน ในครั้งแรกเราจึงมองข้ามแต่ว่าบัดนี้นั้นเมื่อภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกถูกทำลายเชื่อไหมล่ะว่ามันเกิดความโกลาหลเป็นอย่างมากผู้คนในอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิดั้งเดิมของจักรพรรดิทั้งแปดทั้งหมดบัดนี้พวกเขาก็โห่ร้องและมีหลายคนได้ไปเข้าร่วมกับตระกูลหลัวจากนั้นพวกเขาบอกว่าจะรับใช้และอยู่ร่วมกับตระกูลหลัว พวกเขานั้นได้เข้าร่วมกับตระกูลหลัวเพื่อที่จะทำสงครามกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราด้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วกล่าวได้อีกในหนึ่งเลยณเวลานี้อาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิเบื้องล่างทั้งหมดพวกเขานั้นได้เป็นศัตรูกับเราภูเขาศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบแล้วฮะบ้าเอ้ย ท่านอาจารย์นี่คือเหตุผลที่ข้านั้นได้บอกว่าได้โปรดพิจารณาคำสั่งของท่านก่อน ท้ายสุดแล้วไม่ว่าตอนนี้นั้นอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิทั้งหมดนั้นมันมันจะเกิดความโกลาหลหรือเกิดความปั่นป่วนเปลี่ยนแปลงแบบแบบไหนยังไงก็ตาม สถานที่แห่งนั้นมันได้เปลี่ยนเป็นศัตรูเป็นอาณาเขตของศัตรูของพวกเราทั้งหมดแล้วเมื่อคนของภูเขาศักดิ์สิทธิ์อย่างพวกเราไปยังเบื้องล่างแน่นอนหากพวกเขาเห็นเราผู้อาวุโสของเราทุกคนนั้นต่างก็จะต้องรายงานและการที่มีสายตานับไม่ถ้วนถูกจับจ้องนั้นเกรงว่าพวกเราเราผู้อาวุโสที่ส่งออกไปนั้นคงจะไม่เพียงพอ ตระกูลหลัวนั้นสามารถทำลายภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกได้ภายในพริบตาเดียว เราไม่ควรผีผลามมิเช่นนั้นข้าเกรงว่าเราผู้อาวุโสที่เราจะส่งไปมันไม่ต่างอะไรจากการส่งพวกเขาไปตายได้โปรดได้โปรดเราผู้นำขุนเขาทั้งหลายนี่นั้นคือข้อเสนอของข้า บัดนี้นะครับทุกคนอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นดวงตาของผู้โสมีเครานั้นเต็มเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเขากำหมัดแน่นและกัดฟันเขานั้นตบโต๊ะเสียงดังตูมน้อยแน่ ขุมกำลังหนึ่งขุมกำลังใดที่มีความสามารถในปะในการปราบปรามภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกในชั่วพริบตาได้อย่างไรมันต้องมีอะไรมันต้องมีบางอย่างผิดปกติสิใช่แล้วพลังที่หายากในโลกขนาดนี้คนที่เล่นงานภูเขาศักดิ์สิทธิ์หนึ่งลูกให้หายไปในพริบตามันหรือว่า เว้นแต่อะไรบัดนี้นะครับเมื่อเห็นสายตาของชายชราคิ้วขาวบางอย่างที่เขากำลังจะพูดเราผู้คนที่เหลือก็ได้รีบถามชายชราคิ้วขาวที่ดูเหมือนว่าจะอาวุโสที่สุดในหมู่เราภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทุก ในหมู่เราตัวแทนเจ้าขุนเขาทุกคนที่อยู่ที่นี่นั้นเขามองไปที่ฝูงชนเล็กน้อยนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่า ตามตำนานของบรรพบุรุษและคนสมัยโบราณของพวกเราเขาเคยกล่าวไว้ว่า มีบางสิ่งบางอย่างตำนานที่ยิ่งใหญ่พวกเจ้าทุกคนที่อยู่ที่นี่เคยได้ยินหรือไม่เฮ้จะบอกนะเจ้ากำลังหมายถึง ใช่แล้วจักรพรรดิทั้งสิบหลังจากจักรพรรดิทั้งสิบได้หายไปและแน่นอน สัตว์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าก็ได้ซ่อนตัวจากสามโลก เราก็จะไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นอีกหลังจากการหายไปของเหล่าขุมกำลังที่ทรงพลังที่เป็นเจ้าโลกณอดีตภูเขาศักดิ์สิทธิ์จึงได้มีการคงอยู่และก่อร่างสร้างตัวขึ้น ตาของเขาเป็นประกายนะครับบัดนี้ชายชราที่มีคิ้วสีขาวนั้นพูดอย่างหนักแน่นหลังจากที่เราได้ยินว่าปรมาจารย์ที่ไม่มีใครเทียบได้เหล่านั้นได้หายไปจากโลกภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเราก็คือค่อยๆขึ้นมาควบคุมอาณาเขตทั้งหมดของโลกใบนี้ใช่แล้วเราได้อยู่บนจุดสูงสุดแต่มีอีกสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวเท่านั้นที่เรานั้นมิอาจที่จะ ผีผามหรือจัดการได้นั่นก็คือเฮ้อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าจะเป็นที่นั่น สถานที่ที่ถูกเรียกว่า ศาลาอาสมกระจกน้ำนั่นน่ะเหรอ ในเวลานี้นะครับชายชราพยักหน้าและพูดต่อในทันทีว่าใช่แล้วว่ากันว่าในอดีตนั้นคุณชายของสถานที่แห่งนั้นคุณชาย ของเขาช่างทรงพลังเหลือเกินเขานั้นเป็นปรมาจารย์ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ในอดีตเมื่อภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดของเราได้ไปสร้างความขุ่นเคืองให้กับเขานักบุญที่ทรงพลังและแข็งแกร่งนับพันต้องตายลงตายอย่างไร้เหตุผลไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้เพียงว่ามันคือภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่จะฝังลึกทำให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดนั้นจะต้องหวาดกลัวไปอีกเป็นหมื่นหมื่นปี นั่นคือ สิ่งที่ทุกคนนั้น ผู้อาวุโสทุกคนนั้นต่างก็ได้เล่าขานและ สร้างข้อได้เล่าขานและบอกกล่าวกันมาแน่นอนด้วยสิ่งนี้นั้นจากคำพูดของบรรพบุรุษ เราภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดจึงได้ตั้งกฎข้อหนึ่งที่เห็นตรงกันว่าห้ามยุ่งกับลานอาสมกระจกน้ำและแน่นอนผู้ใดก็ตามในในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดห้ามยุ่งเกี่ยวและทำให้ในฝั่งของ ลานอาสม กระจกน้ำรวมไปถึงคนเฝ้าประตูและ ลูกศิษย์ของเขาขุ่นเคืองแต่ว่าหลังจากเวลาหลายไป หลังจากเวลาหายไป หลังจากเวลาผ่านไปนานภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ได้ผ่านมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นแต่ก็ไม่เคยพบว่ามีใครที่ข้องเกี่ยวกับคุณชายประตูน้ำนี่เลยแม้แต่น้อย ท้ายสุดแล้วผู้คนอาจจะค่อยๆลืมเลือนตำนานนี้ก็เป็นได้แต่ว่าวันนี้นั้นจู่ๆภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกกลับถูกทำลายอย่างกระทันหันซึ่งมันอดไม่ได้ที่จะฆ่ามันอดไม่ได้ที่ข้านั้นจะนึกถึงคำเตือนของเราผู้แก่ผู้เฒ่า สิ่งที่ผู้อาวุโสบอกนั่นก็คือใช่แล้วสารที่นั่นมันนั้นทรงพลังและน่ากลัวเฮ้เช่นนั้นที่ท่านพูดมาทั้งหมดหมายความว่าตระกูลหลัวอาจจะข้องเกี่ยวหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของ สารที่ที่เรียกว่า อาสมประตูน้ำงั้นเหรอ ใช่ อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจนะครับทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมากและหัวใจของพวกเขาเต้นแรงราวกับระเบิดหากตระกูลหลัวนั้นมีแบ็คหลังหรือมีความข้องเกี่ยวกับศาลาอาสมประตูกระจกน้ำจันทรานะครับบอกได้เลยว่าสิ่งที่พวกเขานั้น รับรู้ได้นั่นก็มีเพียงแต่ความหวาดกลัวและความตายเท่านั้นหากเป็นกรณีนี้พวกเขาไม่ต่างอะไรจากการเดินไปหาความตายจริงๆพวกเขานั้นแย่แน่นอนก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้จะได้มีการพูดถึงตัวละครใหม่นะครับคงจะเป็นตัวละครที่จั่วฟานเคยสงสัยพูดกับหยุนไทในตอนที่แล้วมั้งครับว่าอาจจะมีกลุ่มคนหรือว่ากองกำลังอื่นที่อยู่นอกเหนือจากตระกูลหลัว นอกเหนือจากตระกูลมังกรนอกเหนือจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่ หกและภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกอื่นๆนั่นในวันนี้ก็จากตำนานของไอ ผู้เฒ่าผู้แก่ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดลูกนะครับมันก็เคยมีเรื่องเล่าตำนานว่ามีศาลที่หนึ่งที่เป็นศาลที่แห่งตำนาน โดมินิก เอ่อ Mirror Flower Water Moon ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับใครที่อ่านจบแล้วก็ลองแนะนำชื่อของไอสถานที่นี้หน่อยนะครับว่าควรจะเรียกและ นับเอ่อเรียกเรียกและก็ แปลยังไงให้มันสวยๆเพราะชื่ออย่างนี้นะครับมันเป็นประตูน้ำเหรอครับประตูน้ำกระจกจันทราอาสมประตูน้ำกระจกจันทรา Mirror กระจก Flower Water Moon ก็นั่นแหละครับจะเรียกยังไงก็แล้วแต่เอาเป็นว่าตอนนี้มีกลุ่มตัวละครใหม่ที่แข็งแกร่งและทรงพลังทรงพลังที่ขนาดทำให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูก ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดลูกนั้นหวาดหวั่นหากตระกูลหลัว เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ว่ามานี้จริงๆบอกได้เลยว่าในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดเนี่ยมีแต่ยอมแพ้ครับส่วน มันนั้นจะจริงหรือไม่เราก็คอยติดตามในอนาคตนะครับอย่างไรก็ตามเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าจั่วฟานไม่มีความข้องเกี่ยวกับใครอื่นในโลกแห่งนี้อยู่แล้วนะครับ เช่นนั้นถ้าเขาไม่ใช่คนที่มีความข้องเกี่ยวกับจั่วฟานแล้วเขานั้นจะเป็นศัตรูกับจั่วฟานหรือไม่ก็เดี๋ยวมาติดตามดูในอนาคตนะครับ โอเคครับวันนี้ผิดพลาดการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับช่วงหลังๆเอ่อไม่ค่อยได้อ่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เขียนไม่ได้จดนะครับก็เลยอาจจะสับสนหน่อยยังไงกราบขออภัยไว้ด้วย โอเคครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงและคิดว่าไอ้องค์กรหรือว่าไอ้ที่ตั้งเนี่ยครับศาลาประตูน้ำจันทราเนี่ยมันจะเป็นที่ของใครก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่ทราบแล้วหรือรู้แล้วอ่านแล้วจบแล้วก็ยังไงรบกวนเขียนเตือนหรือว่า พิมพ์บอกเพื่อนด้วยนะครับว่าอาจจะมี spoil จะได้ หลีกกันสำหรับคนที่ไม่ชอบ spoil โอเคครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ